บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ระออครับ ระออ คุณนะผู้ใด สบายดีทุกท่าน FC ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่บ้าน จะว่าเคลียร์สถานที่นะครับ เคลียร์เสื้อผ้าครับ ตอนนี้ผ้ายังแช่ปรับผ้านุ่มอยู่นะ FC รอ ระหว่างที่รอผ้าแช่ปรับผ้านุ่มก็ซักกางเกงก่อนนะครับ ครับ นี่เลย ใหญ่ดี สะอาดดี กางเกงใส่ได้ เสื้อใส่ก็ไม่มีแล้ว เลยต้องซักต้องเคลียร์ อยู่บ้านนะ เนี่ย ตัวคนเดียวเห็นไหม ถ้าเมียมาก็โอเคอยู่ ตัวคนเดียว มันซักให้ ใครซักให้ ครับ มา FC เอา เฮ้ย หายวะ เดี๋ยว มา FC ตากจริงๆ ก่อน ดีมากนะ นี่แหละ เฮ้ย ตอนนี้ก็แช่ปรับผ้านุ่มเสร็จเรียบร้อย FC นะ ต่อไปจะปั่นแห้งนะครับผม ก็มี FC แนะนำเรื่องการปั่นแห้งนะครับว่า ตอนที่เราปั่นเราก็ไม่ต้องปล่อยน้ำตรงนี้ทิ้งออกนะครับ ไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งนะครับผม เพราะว่าจะทำถังมันแตกได้ FC แนะนำมาแบบนี้นะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับนี่ ให้ปล่อยน้ำไว้แบบในถังแบบนี้แหละนะครับผม ไม่งั้นถังอาจจะแตกได้ เห็น FC แนะนำมาแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากมายครับที่แนะนำมานะครับผม <laughs> ไม่เคยมีเครื่องซักผ้านะครับ FC ธรรมดาเลย แต่ต้องปิดสวิตช์ไฟก่อน FC นะ ปิดสวิตช์ไฟก่อนนะครับผม ไม่ใช่ว่าล้วงแล้วเดี๋ยวไฟจะดูดเอา อันตรายนะครับ เดี๋ยวปั่นแห้งก่อนครับผม โอ้ ก็จริงอย่าง FC ว่านะครับผม เพราะว่าทำตู้เรามันไม่สั่นแรงด้วยนะครับ FC เพราะมันหนักน้ำนะครับ ถ้าเราปล่อยน้ำทิ้งออก น้ำไม่ออกนะครับผม เครื่องเราสั่นแรงมากนะครับผม โอ้ จริงครับ จริงๆ มีส่วนนะครับ ขอบคุณมากครับที่แนะนำมานะครับ FC แบบนี้นี่เองนะครับผม คุณยายผมรู้ยังไม่รู้ ได้ไหม ได้ไง ฮะ เวลาปั่นห้ามปล่อยน้ำทิ้งออก ให้น้ำมันอยู่ในถังซักนี่ไง เออ เดี๋ยวมันถังมันจะแตก ก็จริงอะจริง ให้น้ำมันอยู่ในถังเนี่ย ไม่ต้องปล่อยน้ำอะ ปั่นแห้งอะ เวลาปั่นแห้งอะ ห้าม เขาไม่ให้ปล่อยน้ำตรงถังซักออก เออ โอเคนะครับผม โอเคครับผม เพิ่งรู้ก็ FC เพิ่งรู้นะครับผม ว่าใช้เครื่องซักผ้าแบบนี้นี่เองครับผม ผมก็ไม่รู้ปล่อยน้ำทิ้งเวลามันมีน้ำตรงนี้มันจะสั่นแรงมากอย่างว่านะ ปั่น เวลาเราปั่นมันจะสั่นแรงมาก จริงครับ จริงๆ น่าจะต้องตาม FC แนะนำมาครับผม
ยายก็เพิ่งรู้
เออ คุณยายก็บอกเพิ่งรู้นะครับผม ขอบคุณครับผมที่แนะนำมานะครับ อย่างนั้นก็ไม่รู้อะ เพราะไม่เคยมีเครื่องซักผ้า FC <laughs> เออครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปตากผ้าแล้วก็งานบ้านอย่างอื่นต่อครับผม รอครับ สวัสดีครับ